สบายดี
สบายดี
มื้อนี้เรามาพบ
ช่วงนี้ห้ามาปก
กับ Bobby Channel
ขโมยปีเทแนล
เราสิมาสอน
เขาจะมาท้อง
วิธีขูดหวายเนาะ
ไม่ชื่อกดบายเนาะ
วิธีขูดคือจับผ้าแน่นๆ
ไม่ใช่อยู่เยอะว่าเด่นเด่น
แล้วเราก็เอาผ้าขูดหวาย
นั่นแหละเอากับป้ากดบาย
โอ้ ข้อยรู้แล้ว ไอ้โถ่
มื้อนี้มาซอยเนาะ
นี่มาทอยเนาะ
บ่ต้อง เนาะ
เนาะ
อ่า มาซอยเอาไม้เนาะขูดหวายเนาะผู้นี้เนาะ ใช้ไว้ตัวขูดได้เบิ่งเบิ่งแหน่ทำไม
มาตอน ไหมเนาะ โอ้มาตอนทำไมเนาะ
นี่โอ้
มาสู่ตอยเนาะ
ม่วนบ่
มวน
ม่วนแห้งบ่
ด้วย
สิเอาจักพันเด้
ฟังพัด
บ่ขออาเล่เด้อ
เออ
อาเล่เอ้ย
อะไรเอ่ย
ให้ข่อยแหน่เด้อ
ให้ก่อนนี่เด้อ
ทอนห้าร้อยเด้อ ทอ
กันเลยเด้อ
<laughs> พอกี้เอ้ย
เมื่อกี้เอ่ย
ติดตามคนนี้เด้อ
ไปตามนี่เด้อ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
Channel
ชาแนล
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าจุฬา อืม